กำลังเป็นประเด็นดราม่าในลาวตอนนี้ก็คือได้มีนักท่องเที่ยวสาวเวียดนามคนหนึ่งที่ว่าเดินทางมาเที่ยวสปปลาว แล้วรู้สึกบ่ประทับใจจึงโพสต์ข้อความลงทางโซเชียล Facebook จึงเฮ็ดให้คนลาวหลายคนได้พากันเข้าไปถล่มแสดงความคิดเห็นจนในที่สุดนักท่องเที่ยวคนดังกล่าวก็ได้ลบโพสต์นั้นออกไปทันทีแต่ก็มีคนแคปพร้อมกับแปลข้อความของโพสต์ดังกล่าวนั้นไว้แล้วนี่คือเรื่องของใน อี พี นี้ที่เราจะหยิบมาสนทนาและวิเคราะห์เรื่องราวดังกล่าวนี้ไปพร้อมๆกันก่อนอื่นหมดเราไปเบิ่งโพสต์ที่เป็นประเด็นดังกล่าวนี้กันก่อนซึ่งทางอ่ะเจ้าของโพสต์เนาะที่ว่าได้โพสต์เป็นภาษาเวียดไว้ยาวเลยท่านผู้ชมแต่ว่าก็ได้มีคนที่ไปแปลเนาะแล้วก็สรุปแต่ความสำคัญได้ประมาณนี้ข้อหนึ่งคืออากาศประเทศลาวฮ้อนหลายพอๆกับแอฟริกาข้อสองถนนหนทางบ่ดีคุ้มหลายเฮือนแคมทางเต็มไปด้วยซี่ย้อนขี้ฝุ่นข้อสามประเทศลาวยากจนและด้อยพัฒนาอีกร้อยปีข้างหน้าก็จะบ่เจริญเท่ากับเวียดนามในปัจจุบันข้อสี่ปัจจุบันลาวอยู่ในภาวะเงินเฟ้อข้อห้าประชากรลาวส่วนใหญ่แม่นเป็นชาวเกษตรคนที่เข้าถึงการศึกษาแม่นมีน้อยดังนั้นเป็นเรื่องยากที่จะพัฒนาเศรษฐกิจข้อหกมีเพียงนครหลวงเวียงจันทน์เท่านั้นที่ยังพอโอเคแต่ก็ยังยากจนรู้สึกว่าคนเวียดนามคนไทยและคนจีนจะเป็นเจ้าของกิจการส่วนใหญ่เช่นโรงแรมและห้างข้อเจ็ดเรื่องสุขอนามัยและอาหารแม่นบ่สะอาดข้อที่แปดไปลาวค่ายนต์ก็แพงไปยุโรปหรือจีนสิงคโปร์ไทยมาเลเซียหรืออินโดนีเซียดีกว่าข้อที่เก้าเป็นการท่องเที่ยวที่ผิดหวังที่สุดในชีวิตของข้อยและข้อสุดท้ายก็คือถ้าเจ้าเป็นญาติพี่น้องแนะนำไปเที่ยวบ่อนอื่นยกเว้นเที่ยวลาวและนั่นคือโพสต์ที่นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามได้โพสต์ลงทาง Facebook ซึ่งเมื่อเรื่องนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกมาก็ชัดเจนเลยว่าเสียงได้แตกออกเป็นหลายฝ่ายบ่จะเป็นฝ่ายแรกก็คืออ่าเห็นดีนำทางเจ้าของโพสต์ทุกอย่างฝ่ายที่สองก็คืออ่าบ่สนหยังเนาะก็คือด่ายับคอมเมนต์ด่าอย่างเดียวและฝ่ายที่สามก็คือวิเคราะห์ตามเหตุผลและก็วิเคราะห์ตามแต่ละข้อแต่ละข้อเนาะว่าข้อใดถูกข้อใดผิดที่ว่าบ่อคตินะท่านผู้ชมส่วนข้าพเจ้าก็แน่นอนว่าข้ออยู่ฝ่ายสุดท้ายเนาะก็คืออ่าบ่อคติเนาะแล้วก็บ่ได้ไปเมนด่าแล้วก็บ่ได้เห็นดีนำทุกข้อก็คือวิเคราะห์ตามแต่ละข้อตามความเป็นจริงถ้าถามว่าสิ่งที่เราเว้าแม่นถูกบ่ก็คือถูกต้องทั้งหมดเนาะแต่ว่ามันก็มีบางข้อบางสิ่งที่ว่าอ่าบ่เข้าใจว่ามีจุดประสงค์ที่จะบอกออกมาจะสื่อถึงหยังซึ่งจะเป็นได้เดี๋ยวเราลองไปวิเคราะห์แต่ละข้อไปพร้อมๆกันมาที่ข้อแรกเลยก็คืออากาศที่ประเทศลาวร้อนพอๆกับแอฟริกาซึ่งข้อนี้ก็บ่มีหยังเนาะก็คือเป็นการบอกถึงสภาพอากาศซึ่งในฤดูร้อนของลาวก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า สี่สิบ องศาบ่เกินนี้มาที่ข้อสองก็คือถนนหนทางบ่ดีคุ้มหลายเฮือนแคมทางก็เต็มไปด้วยซี่ที่เคลือบด้วยฝุ่นซึ่งข้อนี้ก็ถูกต้องเนาะซึ่งข้าพเจ้าก็เห็นดีนำว่าในปัจจุบันคือที่รู้กันว่าถนนหนทางประเทศลาวนั้นก็เต็มไปด้วยคุ้มและก็ขี้ฝุ่นแท้ซึ่ง ตามนอกตัวเมืองเนาะซึ่งว่าเฮือนอยู่แคมทางนั้น เวลาที่รถแล่นผ่านนั่นนะฝุ่นก็จะขึ้นมาปกคลุมมือน้อยมือน้อย จนสีขาวกลายเป็นแบบสีขี้ฝุ่นเลยท่านผู้ชมข้อที่สามก็คือประเทศลาวยังยากจนและด้อยพัฒนาอีกร้อยปีข้างหน้าก็จะบ่เจริญเท่ากับเวียดนามในปัจจุบัน ข้อนี้ถ้าถามว่าเราเว้าหยังผิดบ่ก็บ่ได้ผิดเนาะถ้าอิงจากสภาพความเป็นจริงในปัจจุบัน แต่ประเด็นคืออาลาวมาในนามนักท่องเที่ยว ซึ่งสิ่งที่ลาวเว้าไปนั้น มันบ่แม่นการตำหนิเนาะมันบ่แม่นการตำหนิที่ว่าจะก่อให้เกิดการพัฒนาท่านผู้ชมเพราะเขาจะลืมว่าเรามาในนามของนักท่องเที่ยวเนาะเราบ่ได้เฮ็ดข่าวเกี่ยวกับเศรษฐกิจบ้านเมือง ถ้าคือข้อที่สองคือเราติเกี่ยวกับหนทางเป็นคุ้มเป็นฝุ่นอันนี้แหละคือสิ่งที่เป็นการติชมที่จะก่อให้เกิดการพัฒนา แต่ว่าข้อที่สามก็คือ บ่ฮู้ว่าเรามีจุดประสงค์ที่จะเว้าออกมาเพื่อหยังข้อที่สี่ก็คือ ปัจจุบันเราอยู่ในภาวะเงินเฟ้อข้อนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะก็บ่ฮู้ว่าเราจะเว้าออกมาเพื่อหยังเพราะว่า ก็คือที่เราว่าไปเนาะว่าเรามาในนามนักท่องเที่ยว และเรื่องนี้ก็บ่ได้เกี่ยวกับการติชมที่จะเฮ็ดให้เกิดการพัฒนาด้านการท่องเที่ยว มาต่อข้อที่ห้าก็คือประชากรลาวส่วนใหญ่แม่นเป็นชาวเกษตร คนที่เข้าถึงการศึกษามีน้อย ดังนั้นเป็นเรื่องที่ยากที่จะพัฒนาเศรษฐกิจ เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะซึ่งเรื่องนี้ออกทะเลหรือถ้าเว้าในนามของนักท่องเที่ยวที่จะมาติชมที่จะมาวิจารณ์การท่องเที่ยวนะ แต่ว่าเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองไปแล้วท่านผู้ชม แต่ถ้าถามว่าเราเว้าถูกบ่ก็คือเราเว้าถูกเนาะเราบ่ได้เว้าหยังผิด แต่ก็คือที่เราว่าไปหั่นว่าเรามาในนามนักท่องเที่ยว และข้อนี้สรุปก็คือบ่ได้เป็นการติที่ก่อให้เกิดการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวมาในข้อที่หกก็คือมีเพียงนครหลวงเวียงจันทน์เท่านั้นที่ยังพอโอเค แต่ก็ยังยากจนรู้สึกว่าคนเวียดนามคนไทย และคนจีนจะเป็นเจ้าของกิจการส่วนใหญ่เช่นโรงแรมและห้าง ข้อนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะค่อนข้างที่จะบ่เกี่ยวกับการติชมด้านการท่องเที่ยวเลยกับ ข้อนี้ก็ข้อข้ามไป มาที่ข้อที่เจ็ดเลยก็คือ เรื่องของสุขอนามัย และอาหารแม่นบ่สะอาด ซึ่งข้อนี้ก็คือเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเนาะเป็นการติชมที่ดี ถ้าว่าเราไปเจออ่าเรื่องของสุขอนามัยและอาหารที่บ่สะอาดก็ถือว่าเป็นการติชมที่จะก่อให้เกิดการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ในเรื่องของการที่ว่าบริการนักท่องเที่ยว ตอนข้อที่แปดเลยก็คือ ไปลาวค่ายนต์แพง ไปยุโรปหรือจีน สิงคโปร์ ไทย มาเลเซียหรืออินโดนีเซียดีกว่ามาลาว ข้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะอันนี้ก็ขึ้นนำความเต็มใจในการจ่ายเพื่อที่จะมาท่องเที่ยวเนาะเพราะว่าก่อนที่เราจะเดินทางเขาก็รู้อยู่แล้วว่าราคาปี้ยนต์นะหรือว่าราคาเครื่องบินปี้เครื่องบินนะเนาะมันมีราคาเท่าใดอันนี้ก็ขึ้นนำความเต็มใจของผู้จ่ายซึ่งก็เป็นสิ่งที่บ่ถือบ่ผิดที่เราจะเว้าแต่ต่อที่ข้อที่เก้าก็คือ เป็นการท่องเที่ยวที่ผิดหวังที่สุดในชีวิตของข้อย ข้อนี้ก็คือบ่มีหยังเนาะก็คือ ตามความรู้สึกของเราที่ว่ารู้สึกบ่ประทับใจจึงโพสต์แบบนี้แต่ที่ข้อสุดท้ายเลยก็คือ ถ้าเจ้าเป็นญาติพี่น้อง แนะนำให้ไปเที่ยวບ່ອນอื่นยกเว้นลาวก็ประมาณว่าอ่าถ้ามีญาติพี่น้องแม่งเนาะก็แนะนำว่าให้ไปเที่ยวບ່ອນอื่นดีกว่าน่าจะประมาณนี้ข้อนี้ก็คือเป็นสิทธิ์ของเราเนาะถ้าเราอยากจะแนะนำพี่น้องหรือว่าแนะนำคนในครอบครัวของเรานะเนาะก็ประมาณนั้นเนาะสำหรับสิ่งที่ ลาวโพสต์ซึ่งสรุปได้เลยก็คือสิ่งที่เราพยายามจะติชมการท่องเที่ยว ซึ่งต้องบอกกันว่าการติชมเป็นสิ่งที่ดีเนาะแต่ว่าสิ่งที่เราจะติชมมันนะมันมีเพียงแต่น้อยเดียว ที่เหลือก็คืออ่าบ่ฮู้ว่าเราเว้าไปมีจุดประสงค์เพื่อหยังหั้นนะเพราะมันมันบ่เกี่ยวข้องกับอ่าการท่องเที่ยวแล้วก็บ่เกี่ยวข้องกับการแบบ อ่าจะก่อให้เกิดการที่ว่าเอามาพัฒนาหรือว่าเป็นการติชมหยังเลย ตัวอย่างคือข้อที่สามที่ลาวเว้าประมาณว่าอ่าลาวด้อยพัฒนาอีกร้อยปีก็บ่แซงเวียดนามในปัจจุบันได้ซึ่งข้อนี้ก็บ่เข้าใจกันว่าอ่ามีจุดประสงค์ว่ามาเพื่อหยังเนาะถ้าว่าต้องการที่จะไปเที่ยวบ่อนที่อ่าทันสมัยแน่นอนว่าสิงคโปร์หรือว่าอ่าอเมริกาหยังก็ว่าไปถ้าจะเป็นแบบ balance กับไทยเนาะที่ว่ามีธรรมชาติแด่แล้วก็มีห้างสรรพสินค้าแล้วก็มีสิ่งที่ทันสมัยอยู่ แต่ถ้ามาเที่ยวลาวก็คือแน่นอนเนาะเรื่องของธรรมชาติเพราะว่าในตอนนี้ประเทศลาวก็เป็นประเทศที่ยังอ่าได้พัฒนาคือลาวเว้าหั่นแต่มันบ่เป็นสิ่งที่ติชมการท่องเที่ยวกับฮูลาวเว้ามาเพื่อหยังสรุปท้ายสุดเลยก็คือ สิ่งที่ลาวเว้ามาถึงหมดทุกข้อเนาะก็คือบ่ผิด แต่ว่ามีหลายข้อที่ว่าอ่าบ่มีความจำเป็นที่ว่าจะเว้าออกมาเนาะเพราะว่ามันบ่เป็นการติชม ถ้าว่าเป็นการติชมก็คือเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่ามีหลายข้อเลยเนาะที่ว่าบ่เกี่ยวกับการติชมในเรื่องของการท่องเที่ยว เพราะว่าลาวก็มาแนะนำนักท่องเที่ยว แต่ว่ามาเว้าเรื่องการเมืองนะท่านผู้ชมกับประมาณนี้สำหรับเรื่องของใน อี พี นี้หวังว่าท่านผู้ชมจะเข้าใจในสิ่งที่ข้าพเจ้าพยายามจะสื่อออกไปหวังว่าท่านจะบ่ไปตีความในสิ่งที่ผิดๆซึ่งว่าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นใดกับโพสต์ของนักท่องเที่ยวสาวเวียดนามดังกล่าวนั้น ก็สามารถร่วมกันอ่าแชร์ความคิดเห็นหรือว่าแชร์แนวคิดของท่านผู้ชมได้และ อี พี นี้ก็ขอบใจทุกท่านที่มารับชมรับฟังแล้วเรามาพบกันใหม่